ศาลเจ้าศรีราชาโอคุนิ อัญเชิญเทพเจ้าโอคุนินุชิ เทพแห่งความมั่นคั่ง สู่ศาลเจ้า สมโภชศาลเจ้าชินโตแห่งที่ 3 ของไทย ณ เจพาร์ค ศรีราชา นิฮอนมูระ เมื่อเวลา 10 นาฬิกา วันที่ 25 ตุลาคม นายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายนพรัตน์ ศรีพรหม นายอำเภอศรีราชา นายอาคมเจตน์ พันเฉลิมชัยโชติ นายกเทศมนตรีนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์ นายบุญยสิทธิ์ โชควัฒนา ประธานเครือสหพัฒน์ ร่วมเป็นประธานในพิธีอัญเชิญเทพเจ้าโอคุนินุชิ เข้าประทับในเรือนประจำศาลเจ้าศรีราชาโอคุนิ ณ โครงการเจพาร์ค ศรีราชา นิฮอนมูระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยทางมูลนิธิเจ้าแม่กวนอิมกบินทร์บุรี วิหารอี้ทงเทียนไท้ ได้เลือกเจพาร์ค ศรีราชา นิฮอนมูระ การจัดสร้างศาลเจ้าศรีราชาโอคุนิ เพื่อให้ชาวญี่ปุ่น ได้มีสถานที่พักพิงจิตใจ ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ โดยไม่แสวงหาผลกำไรตอบแทน ศาลเจ้าโอคุนิเป็นหนึ่งในศาลเจ้าแห่งศาสนาชินโตของประเทศญี่ปุ่น เป็นที่สถิตของเทพเจ้าโอนามุจิ โนะมิโคโตะ หรือเป็นที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่า โอคุนินุชิ เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง ซึ่งเป็นเทพเจ้าสำคัญในศาสนาชินโตของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเทพแห่งการสร้างโลก การเกษตร การแพทย์ และเป็นเทพผู้พิทักษ์ประเทศญี่ปุ่น ตามตำนานและคติความเชื่อโบราณ เป็นศาลเจ้าในศาสนาชินโตแห่งที่ 3 ของประเทศไทย